มึงมาเก่งเล่นบ้านเล่นเมืองกันแท้ เฮ้ย มันก็เป็นนั่นน่ะ โอ้มึงจะมาพูดว่าเหลือแท้
No ice. Behold, the true master of games! Blasters on! Polygons! Time to move. No, you listen! I see your weak spot! I never lose.
เฮ้ยก็ขี่ไล่คักแท้
Checkpoints! I never lose. Blasters on! I see your weak spot!
Regeneration.
Mighty smash!
เฮ้ยก็ขี่ไล่คักแท้
Winner on the prowl. Move aside, winner on the prowl. Blasters on! Quick! I see your weak
ปีนเผามันเลยสู้ก็ขี่ไล่คักแท้
Time to move.
เข้าปะทะตรงนี้
No, blasters on! I never lose. Quick! The true master.
เฮ้ยมันแมนบอไอแอดแลกสองเลย
Checkpoints. Blasters on!
เฮ้ยกูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
Move. Move aside, winner on the prowl. I never lose. Checkpoints. Blasters on!
อายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
No idling. I see your weak spot. Eeny, meeny, miny, smash! Checkpoints. Blasters on! No idling. Time to move. Blasters on! I see your weak spot.
ปีนเผามันเลยสู้ก็ขี่ไล่คักแท้ อายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย โอ้ยมันแมนบอไอแอดแลดสองเลย
I never. Time to move. Blasters on! I see your weak spot.
เฮ้ยเฮ้ยก็เป็นจังซั่นขี่ไล่ค่อยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อเงาะ
Winner on the prowl. Blasters on! Behold, the true master of games!
โอ้แม่เจ้า
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
Blasters on! I never lose.
มึงสมาเก่งลืนบ้านลืนเมืองเกินแท้บักทำน้อยแอดแลดสองเลยคักแท้แต่จีออนไปนี่ไปขี้ข้อกันมาโหลดไปนี่ไปขี้ข้อกันมาโหลด
Move aside. Winner on the
Double tap.
Levels won't beat themselves.
นานนานนานมองอยู่ของซุ่มมันตีนะมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
Your weak spot. On.
Someone likes to get spanked.
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
Behold, the truth. I see your weak spot. I never
เฮ้ยคือขี่ไล่คักแท้โอ้ยกันจีออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
The true master of games. Blasters on! I see your weak spot. Move aside. Winner on the ground.
Someone likes to get spanked.
ปีนเข้ามาไล่สู่หอคอยซุ่มมันบนเหลือเลย
Double tap.
โอ้ยมันแมนบอไอแอดแลดสองเลยโอ้ยกันจีออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
Eeny, meeny, miny, smash! I see your weak spot.
โอ้ยมันก็เป็นจังสั้นน่ะโอ้ยกันจีออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
For all that is holy. Blasters on! I see your weak spot.
เฮ้ยคือขี่ไล่คักแท้โอ้ยกันจีออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
Your mapping is
โจมตี
On! True master of games.
ปีนเผามันไล่สู่ไอแอดแลดสองเลยโอ้ย
No idling.
Embrace the darkness!
Move aside. Winner on the prowl. Your texture mapping is
กากเอ้ย
โอ้ยมันแมนบอ
Blasters on!
โอ้ยกันจีออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
เต้นสองดอก
มองอยู่ของซุ่มมัน มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วเฮ้ย มันก็เป็นอย่างสั้นน่ะ กระดอกกระเดียแต่อ๋อขี่ไล่คักแท้
Embrace the dark.
มึงสมาเก่งลืนบ้านลืนเมืองเทินแท้ แต่จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลดปาดบักคำน้อย
ตายแอดแลดสองเลย
สองมาเก่งคักมองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
แต่จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
บาดโถ มึงคือมาโพดมาเหลือแท้ แต่จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
หอคอยซุ่มมัน บ่เหลือแล้ว
ตายแอดแลดสองเลย แต่จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโลด เป็นยังไงหมอ คักอีหลีเหรอคักกระดอกกระเดียแท้ ซุ่มเทพชนะอีกแล้วโอ้โหสมเก่งคักแต่นอ